ครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกานต์ชัย ₺ลำเพลิน OFFICIAL นะป้าดบ้านฮัก AN รจนาป้าด
เพลงหางโดนดิน หางโดนตมยกขึ้นยกหางขึ้นแล้ว อุ้มหาง
ปังมากเลยพี่ละ
อุ้มหางสวัสดีลุงกานต์ชัยยัง
เขาไม่หวัดดีแล้วทุกวันนี้
ไม่หวัดดีแล้วลืมแล้ว
ลืมแล้ว
ให้ติ๊บลุงหรือยัง
<laughs>
ลืมหรือยัง
เงาะเงาะ
ว้า
ไม่เอาไม่เอาลูก
แบ่งร้อยบ่เด้อ
ว่าไปรถไม่เอาเอาไว้กินขนม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ๊เจ๋สวัสดีค่ะก็ได้
จะเอากุญแจรถไป เพื่อดามันเก็บไว้หาถ่ายคลิป
ไม่ที่เชื่อไหม เชื่อไม่สวย
ทาดเป็นบอ
แล้วยาย
ของอยู่ในรถเต็มจิฟ้าสตาร์ทไปใส่เอาเงินไปนะเอาไม่นะ
แบงบอลแบงบอลเก็บของช่วยลุงหน่อย
ไม่เป็นไรอย่าฝ่าสตาร์ทเอาของไปไปก่อน
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายลุงกานต์ชัยก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
มัน
สวัสดีค่ะ
ไปพระท่านใดดอกลำแพน
ป้าพ่อเดินทางกลับ
ไปไปโชคดีเจอกันชัยภูมิ เจอกันชัยภูมิ ใส่ล่ะใส่ล่ะ แม่ลูกสาวคอย พอตดคือบอกไปทายผุด
นะ
คนหมอยทายเนาะ
ไปทั้งเวที ล่วงค้างสิอะไรอยู่
อู้พอเวียด
สวัสดีค่ะ
โอ้
ปาด
ปาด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 
ปาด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 ไปเบิ่งหนังมือเดียวคือได้มาหลายๆแต่ว่า อาติ คือบ่ส่วนแหน่ไปเบิ่งหนังก็ได้
ผมส่วนพ่อไล่สดพ่อไล่เด้
บ่ไล่ดอกพ่ออัน
ดีป่ะหางมัน
หูจักเรา
เอาคืออัน
ซูเปอร์มาแล้วค่ะ พ่อคือลงมาลอยนะพ่อพ่อพ้นหน้าผากพ่อปิวหน้า
300 ล้าน
400แล้วเด้
นี่หรอ หลังยังไม่ได้ลูกของมึง ประมาณตี 5ครับสิได้ลูกนะครับ พี่น้องบ่ครับ
เรื่องอีกหลายหนึ่ง
วันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะเดินทางกลับชัยภูมินะครับ
ไปพักแรมเหรอคะพ่อ
น่าจะไปนอนบ้านเสยนนท์ก่อน นอนอยู่นู่นก่อน
ใช่
มันก็
จตุรัส
พักผ่อนยังมุ้ยยังดึงหน่อย ฮอตดีฮอตดีเขาจะเก็บแล้ว เอาละคือว่าอันบ่เอาแล้ว
เจ้าหึงข่อยติอ้าย
หึงแมงบ่นา
เจ้าสิมาหึงข่อยเฮ็ดอิหยัง
มาหึงหยัง
เฮาก็ฮู้จักกันแค่สองคนก็พอแล้วจะสิมาหึงข่อยเฮ็ดอิหยัง
เธอเลิกกับตันได้บ่
เออ โอ้ย
เธอเลิกกับตันได้บ่
เออเอาตีล่ะ
ฉันขอร้อง
แซนด์วิชแหม
โอ๊ย
สามคนแหม
กูกินเบื่อแล้ว
สามคนแหม
บ่
มื้อนี้
เจ้าข่อยบักตันแหม
ก็สิไปหานอนเขาไงใส่บรรยากาศ
มื้อนี้สิไปแคมป์เด้
เออ
สิไปหาโรแมนติกบรรยากาศโรแมนติกโรแมนติก
โรแมนติกอีหลี
ฝากบอกตันเด้อฮะกับตันเลิกกันแต่มื้อนี้เป็นต้นไป <laughs> ได้แล้วละ ครับพี่น้องครับ โอ้ยโอ้ย น้ำอะไรหยดลงมาเนี่ย ฝนตกเหรอ
ไปไม่ก็ได้มีเนาะ ไปบ่ได้แล้ว ตายตายตาย
ห้าแดกดัก
แดกดักมาแล้ว พ่อเพิ่นมาแล้วเด้อเป้าทายเด้อพ่อกานต์ชัยมา
มานำลูกแล้ว
มารับลูกกลับแล้ว เทวดาเพิ่นมาพาลูกเพิ่นไปละบาดนี้ได้บาท กลับก็กลับตัวสิไปส่งเองดอก
<laughs> ไปส่งข่อยน้ำหน่อย
พ่อการใช้มาเอาลูกแล้ว
จ้าเพื่อน
ทายกับเป้าทาย
ว่าไงเพื่อน
จ้า
ขอบคุณออนซอนอีสานนะจ๊ะเจอกันวันไหนอีก
เจอกัน
ต้นเดือน
ใช่ใช่
ต้นเดือนต้นเดือนเอาโอเคโอเคเพื่อน
มาหอมแก้มแน่
โอ้ยมันเหนียวอย่าหอมเถอะ
เดี๋ยวก็หอม
ครับผมโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผู้ใดให้เงินคอยให้ถือเลข3ตัวเด้อ คอยฝันเมื่อนี่ว่าอุ้งอิงมาบอก3ตัวพุ่นเด้อ โอ้ใจเย็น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  ขอบคุณครับ
มีวันฝันมาลูก
มันเอง
โอ้ยแป๊บนึงได้จ้ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะลูกนะ จ้า
3ตัวตรงพุ่นเด้อเลขนั่น คันมาถึง โอ้ยเบาเล่นเบาหัวไปสละห้าแดกดาก เกือบไม่ได้ขึ้นเตยล่าลูกคอยกระได3เพลงลงเลย3เพลงลงเลยครับว่า
ในการใช้ อันฝากเฮ็ดบุญกฐินกับเพิ่นหรือจะได
ฝากน้ำอ่านหมอนอิงเลยครับ ฝากกับหมอนอิงเลย หมอนอิงมันสิฝากทำบุญ โลก หมอนอิงมันสิทำบุญ
พ่อรับให้หนูก่อนแน่
ฮะ
จับนี่แหละว่าไอ้
บอแล้วเนาะ ไม่แล้ว
แอดมินแบ่ง500ต่อไป
ฮะ
มีเงินแหละวะ
แบกน้ำออนอิง
หลายปันไดจ้า
แบ่งพันครับพัน
แบ่งพัน
เออ
ทำบุญนะทำบุญกับเราเฮ็ดบุญกฐิน
แหลกแหลกคุณฮะแหลก เงี้ยไปหมดเลยครับ
แบบนี้ครับ อุตส่าห์มาไกลมาจากระยอง LG
โอ้มาแต่ไสเกาะ
เจ้ามาไป LG เนาะไปกับมาผีตัว
โอ้มันไปบ่ได้แล้วมันอันฝนตกอยู่นี่มันอัน
แน่
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องฮักแพงกันคือเก่าหาแดกดากคือสิน ครับผมโอ้ย ฮะ โอ้ยนี่แหละคนฮักกันเข้ามาหาแดกดาก
เดี๋ยวฝากทำบุญกฐินกับน้อง
ครับผม
ไอ้พ่อกันใจถ่ายคลิปไปหนูจังสิจำซื้อได้
ถ่ายมา กดกล่อง
ฝากพ่อกันใจนะจ๊ะเพิ่นจังสิจำซื้อได้
คุณพ่อครับทำบุญกฐินกับน้องครับ
จ้าจ้าซื้อหยังเกาะ
ลุงเสาครับลุงเสาครับ
ฮะ ลุงเสาลุงเสา เออลุงเสา
ลุงเสาเสาเสาวันเสาร์อันมาจ้ะ
เออ เออ
เสาครับ
นี่นี่
8,000 บาทโอ้500 บาท
ครับ
มากกว่าจะทายให้เจ้าเจ้ามันมืด
พูดหน่อยนึงเนาะ ลูกสาวพูดหน่อยนึงเนาะ
โอเค
ขอบคุณครับ
แต่ถ้าคุณได้ลูกไม่หย่อน
พอกันอีกเทื่อหนาเด้อพี่น้อง
หันหลังหันหลังปุ๊บนี่พ่อเห็
จ้าขอบคุณจ้า
น หันหลังปุ๊บนี่พ่อเห็นเลยนี่
หักแพงกันจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อ่ะคลิปนี้ดูยาวๆไปเลยจ้า
ถ่ายแล้ว
ห้าแดกหลัก <laughs> ขอบคุณขอบคุณ FC ขอบคุณ ความหักความแพงเด้อพี่น้องครับ
จับมือจับมือ
จ้า
ตามพ่อได้จ้ะเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆอยู่ไสล่ะ
อ๋อบ้านอยู่ขอนแก่นค่ะ
อ๋ออยู่อำเภอไหน
อยู่อำเภอเมือง
อ๋อจ้าจ้าไปเรื่อยๆอยู่ขอนแก่น
ติดตามอีหลาโดนแล้ว
จ้าจ้า
แต่ว่าตอนนี้ทำงานอยู่กรุงเทพ
สู้เด้อสู้เด้อให้กำลังใจ
7 เดือนติดตามอีหลาตลอดเลย
สู้สู้จ้ามีคลิปเป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้อีหลาแห้งแห้งจ้า
<laughs> จ้าจ้าจ้าโอเคจ้าสวัสดีจ้า จ้าสวัสดี
ตัวไหนอีพอรอบนี้ตัวไหนล่ะ
ฮะ
ตัวไหนล่ะรอบนี้ 3 ตัว
ขอบคุณครับ หนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ พี่น้องบ่ไปอุ้งหญิงกับบ่ไปคือกันครับผู้นี้ พี่น้องบ่ไปอุ้งหญิงไปนะครับจองหน่อย
โอเค เรียบร้อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายก่อน โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณ ค่ะ จ้ามองกล้องเลยค่ะมองกล้องเลยค่ะมองกล้องเลย
แนมกล้องเลยจ้าแนมกล้องเลยจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จะรับกันจะรับกันเอ้า
ยับคำว่าพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วปลาคอนแล้ว ป้าคอนแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ป้าคอนแล้วโอ้ย ครับผมได้จ้าถ่ายเลยจ้า
ไอ้กันใช่
จ้า
ล่ำเลย
ฮะ
มื่อนี้บ่เห็นเจ้าเลย
โอ้ยจะไปอยู่ไสมา
เขาบ่เห็นเจ้า
คอยออก88รอบพุ่น ข้าแต่ <laughs> ข้าแดกดาก
ถ้าเธอก็บ่เคยนักเขา
ขึ้นอยู่
บ่แม่นดอก
เต้ยก็เต้ยว่าสัน อาทายลูกพี่น้องทายจ้า
พ่อแม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ
มาแม่ไหม
ได้แล้วบ่จ๊ะ
เรียกไอ้นี่เด้อพี่น้อง จ้า คนอุบลคือกันบ่อำเภอใดจ้ะ
อำเภอเดชอุดม
โอเลดอุลมเขาอยู่คงเจียมหนุ่มนาจะด้วยฮักสาวอำเภอเลด
โอ้ย
เมียขาข้อจะได้
อย่ามาจังซั่นเลย
อยู่คงเจียม
ติดตามตลอดเลยพ่อใหญ่
โอ้ขอบคุณใจหลายจ้ะฮักแพ่งกัน เดี๋ยวก็สิไปเรียนได้อยู่เดชนี่จักมือใด
ว่าแต่กับพี่ตาลซุ้มนั่นตาลซุ้ม
บอกว่าที่ยี่
โอเคไปที่บ้านหลาน
จ้า ไปหลาไปบันจ้า
น้องอุ้งอิงขอจับมือหน่อยลูก
ขอให้ทุกคนถูกหวย3ตัวนะจ๊ะ
อันคู่หมอนเองคู่หมอนเองบอกเลยคือบอกตัว
สำโรงบ่อ๋อ ไป
เรานำส่ง
ไปเฮ้ยหนักตัวไปทำไมบ้าง
ว่า
ลงนี้ได้ไหมลูก เดี๋ยวพ่อลงก่อน เดี๋ยวพ่อลงก่อน มา โอ้
น้องเท่าไหร่อยู่ห้องท้องอยู่
ใส่หมอนเองล่ะ ระวังระวัง ไปถือเอา เดี๋ยวพ่อไปเอาให้ โอ้โอ้
เขาคือ
โอ้
ชีวิตแท้
สู้ชีวิตคักห้าแดกดัก เดี๋ยวพ่อไปเอาให้ที่เทิงบ่ เออ สู้ชีวิตคัก โอ้ย โอ้ย ไปส่งต่อได้ไปเอาเกือบให้ลูก เดี๋ยวไปเอาเกือบเอา สวัสดีครับ
แม่หน่อยล่ะ
มาได้เอาเกือบไหมเอ้ยเอาเกือบมาค่ะ เอา
แม่น้อย
ไป เอาไปเถอะ เออ
เอามา
โอ้
ได้ละ
เดี๋ยว เดี๋ยว จะเอาเมื่อแม่
เนียนเลยเนียนเลย
เนี่ยนะ เราเกลือไปลูกกัน สวัสดีจ้า พอกันคลิปหน้า